สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารทายะ เอกาทสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาทิสาสังฆะสุขัง สุปฏิสุขังปฏิพุชติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสาอาคิวาวิสังวาสัทธังวากาตามติตุวัง ติตุวะตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตริอปาติวิชันโตพรัมหมโลกูปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตตยาเสวิตายะ ภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคาอาทิอโนทิโสภลนาเมตตาเจโตวิมุตติอาทิโอทิโสภลนาเมตตาเจโตวิมุตติอาทิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติห้าการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจห้าการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการีหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสสิทัสหาการีหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรถิมายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายานุทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิยานะสัพเพทักขินายานุทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายา อนุทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาบุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาอัตตภาวปริยาปันนามณิอเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายานุทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายานุทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายานุทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิเนยานุทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริ มายะทิสายาอิทิโยเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะอริยาเวราอนาริยาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขียตานังอติวิหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายามนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายมนุสสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายามนุสสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายามนุสสาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหา รันตุติ อิเมหิทัสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวะอาปีระนายาอุปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวะอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติตันเมตตาจาเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมะวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพายาโสกัปปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมมตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา ยี่สิบ บทสัพเพ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ